เอาละฮะสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็จะพา ไปตี ไม่ใช่ไปตีดิไปลงหอคอยกันนะครับ หอคอยแห่งการฝึกฝนนะครับ ก็ไปลงต่อกันเลยนะครับ เป็นชั้นที่ สิบเก้า ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวพาไปลงกันเลยนะครับ ก็ลงชั้นที่ สิบเก้า กันก่อนนะครับ ในชั้นนี้นะครับวิธีการ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่อยากได้ ไอ ดี เกมเจ็ดบาปนะครับ หรือไม่มี ไอ ดี เล่นนะครับ ทางเราก็มีร้านที่มาแนะนำนะครับ เป็น ldo shop นะครับ ร้านนี้นะครับก็มีรับรหัสเกมด้วยนะครับ แล้วก็มีรหัสดองเพชรด้วยนะ นี่นะครับ แบบราคาแบบ สองร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ได้ สี่พัน เพชรเลยนะ แล้วก็มี ไอ ดี อื่นๆนะครับ ในเพจนะไปหาดูกันได้นะครับนี่นะ อย่างเช่นอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น ไอ ดี ที่ออกแล้วนะครับ หรือเขาก็รับตีนกด้วยนะครับ ลองทักไปสอบถามกันดูกันได้นะครับ ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะครับ วิธีการลงนะครับ คือเราต้องมี อันตินะครับ แล้วก็รอสอง turn นะ มันก็จะเพิ่ม stat ให้เรา นะครับ แต่ว่าผมไม่รอนะ เพราะว่า ulti ผมมันเป็น ulti ตันนะ ทั้งป่าทั้งคิงนะครับ ก็เลยจะไม่รอนะ สอง turn นี้เป็นสอง turn ของเรานะครับ ไม่ได้นับของ ฝั่งนั้นนะ นับแค่ฝั่งของเรานะครับ turn ที่สามเราก็ ulti ยัดได้เลยนะ ก็จะเพิ่ม stat ให้อย่างเยอะนะครับ แต่ว่าผมไม่รอนะ เพราะว่าผม ulti เยอะนะครับ ที่จริงเราจะใช้เป็นพาวดินฟ้าก็ได้นะครับ แทนตัวอลิสนะ แต่ว่าผมไม่มีนะครับ ผมก็เลย ใช้อลิสฟ้านะครับ เวลาพาวดินฟ้าตายนะครับ มันจะได้เกรด ulti เต็มนะ แต่ว่าอลิสฟ้าตัวนี้อ่ะจะได้แค่สองอันนะครับ นี่นะ ตาย แล้วก็จะได้แค่สองอันนะครับ เห็นไหม แต่ว่าผมไม่มีนะครับ ผมก็เลยได้ ใช้อลิสฟ้านะครับ ผมมีแค่อลิสฟ้าก็เลยใช้ทีมที่จำเป็นนะครับ ที่จริงเราจะใช้เป็นตัวอื่นก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำอ่ะต้องมีปลานะครับ ปลาแสงเลยนะ เพราะว่ามันจะทำให้ เล่นง่ายขึ้นแบบ มากเลยนะครับ อันนี้ก็เร่งอันติปลาเลยนะ แล้วก็สร้างโลกทิ้งไว้นะครับ เธอหน้าผมน่าจะ จบได้นะ นี้ก็ตีแรงนะครับ ปกติอะถ้าเป็นตัวอื่นนะ มันตีไม่ค่อยแรงนะครับ แต่ว่าปลามัน มันแรงจริงนะครับเพื่อ มันแรงจริงนะครับ ทีนี้ turn ต่อไปผมก็จะ ulti ยัด ใช้การ์ดทุกใบของป๋านะ ก็น่าจะจบแล้วนะครับ มันก็ไม่ได้ยากนะ ถ้าใคร ulti เยอะเหมือนผมนะ แต่ว่าถ้า ulti ไม่เยอะเหมือนผมก็ต้องรอสอง turn นะครับ ulti ulti ตันนะ แล้วก็รอสอง turn นะครับ ในการรอสอง turn นะเราใช้คิงตัวนี้นะครับ ตีสร้างโล่รอไว้เลยก็ได้นะครับ ถ้ากลัวทีมของเราตายนะครับ นี่ทีนี้ผมก็จะยัดไปเลยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะจบนะ เพิ่มไปดูดิ นี่ ulti หกนะครับ โคตรแรงครับ จบหรือเปล่าเธอนี้ เหลือแต่บอสแล้วนะครับ ตายไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตายนะครับ เด้งไป นี่นะครับก็จบแล้วนะ ชั้นที่สิบเก้านะครับ ก็ไม่ได้ยากนะครับ ถ้า ulti เยอะนะ แล้วก็ถ้าตีเป็นนะครับ ulti เต็มแล้วก็รอสอง turn ของเรานะครับ ใน turn เข้า turn ที่สามของเราก็ตีได้แล้วนะ ก็เป็นการจบนะครับ ถ้าใครไม่มี ulti ตันเหมือนผมนะ ก็ไปเจอกันชั้นต่อไปเลยครับผม ชั้นที่ยี่สิบนะครับ เพื่อนๆก็รอสอง turn นะครับ ของเรานะสอง turn ของเรานะครับ แล้วก็หวดได้เลยนะ แต่ว่าผมจะใช้เป็นทีมเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ใช้เป็นทีมอื่นก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้ผมไม่รอนะ ผมรีบเร่ง ulti แล้วก็ยัดเลยนะครับ เพราะว่ามันแรงนะ นี่ก็ชั้นที่ยี่สิบแล้วนะครับ วิธีการตีนะครับก็ไม่ต้องตีนะครับ แค่เลื่อนขั้นการ์ดนะครับ เลื่อนขั้นรอสอง turn นะ เข้า turn ที่ turn ที่สามของเรานะครับ ก็ตีได้เลยนะ ก็จะเพิ่ม stat ให้เรานะครับ เฮ้ยไม่ใช่เพิ่ม stat ดิ อ่า มันน่าจะ ถ้าจะผมจำไม่ผิดนะ น่าจะลด stat ของบอสนะครับ โอ้โห ไม่ตีอลิสเราเลย ว่าจะเอา ulti สองอันนะ ตีแล้ว ตายไหม อีกรอบนึง น่าจะตายแล้ว โอเค มา ตายแล้วนะครับ อันนี้คือผมจะเร่ง ulti ปลาเลยนะ เพราะว่าจะเอา ulti ยัดเลยนะครับ ซับนี่ก็ใช้บันนะ เพราะว่าเอามาเพิ่มพลังโจมตีนะ ผมจะทำอย่างนี้เหมือนเดิมนะ ก็อย่างนี้เหมือนเดิมนะครับ อ่า แล้วก็สร้างโล่ไว้ก่อนนะครับ เผื่อไว้ก่อนครับ กลัวบันตายนะ พอดีก็ไม่ได้ใส่ของบันไว้นะครับ แค่เอามาซับเฉยๆนะครับ ชั้นนี้ก็คล้ายๆชั้นที่สิบเก้าเลยนะครับ เพราะว่ามันต้องรอสอง turn นะ แต่ว่าชั้นที่สิบเก้าอ่ะ เราต้องเก็บ ulti ตัน ไม่ใช่เก็บ ulti ตันอีกเก็บ ulti เต็มนะครับ ก็รอสอง turn นะ ชั้นนั้นเข้าสู่ turn ที่สามของเราก็ ulti ยัดได้เลยนะครับ อันนั้นนะ แล้วก็ชั้นที่ยี่สิบชั้นนี้นะครับ ก็รอสอง turn นะแบบไม่ตีนะครับ ย้ำนะครับว่าไม่ตีนะ แต่ว่าเราเลื่อนการ์ดได้นะครับ ดูดิขนาดมีโล่คิงครับ มันก็เกือบตายนะ เพราะว่าผมอ่ะไม่ ไม่ได้ใส่ของของบันนะ ก็เลยจะตีแรงนะครับ อันนี้ก็ ยัดไปเลยนะครับ ถ้าเข้า turn หน้าของเราก็น่าจะจบได้แล้วนะครับ เพราะว่าจะเอา ulti ยัดเลยนะครับ ulti ผม ulti ตันนะ ทั้งคิงทั้ง ป๋านะครับ ตีไปเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แรงครับ ป๋าแสงบอกเลย ใครที่ไม่มีก็ใช้เป็นทีมอื่นก็ได้นะครับ พวกตัวตีแรงๆนะ แต่ว่าถ้าอยากให้ safe ๆหน่อยก็ต้องใช้คิง ปีกใหญ่นะครับ พับไปแล้วนะ อืม น่าจะถึงขึ้นนะครับ อย่าเพิ่งตายนะบัน โอ้โห ไม่รอดนะครับ ไม่เป็นไรนะ แล้วก็เอาอันติยัดได้เลยนะครับทีนี้ ยัดไปเลยนะครับ บึ้มไป แล้วก็ปานะ บึ้มไป จบนะครับ แค่นี้นะครับ อืม มันไม่ได้ยากนะครับ ถ้ามีอันติตันมาผมนะ ก็ไปเจอชั้นที่ ยี่สิบเอ็ด ชั้นต่อไปเลยนะครับ เราก็มาถึงชั้นที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ เป็น ชั้นสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ ทีมที่ผมก็จะใช้ก็เป็นทีมนี้เลยนะ มีป๋าแสงนะครับ อาเธอร์เขียวนะครับ แล้วก็คิงนะครับ คิงปีกกับคิงเฟสนะครับ ในการตีชั้นนี้นะครับ คือ เราต้องใช้ทีม อันนี้คือทีมที่ไม่ได้ ตรงตามเงื่อนไขนะครับ แต่ว่าทีมที่ตรงตามเงื่อนไขนะครับ คือต้องใช้ตัว R S R แล้วก็ S S S R นะครับ อืม นะครับ แล้วก็ในการตีนะครับ คือเราต้อง ตีไปเรื่อยนะครับ มันก็จะเพิ่มให้แต่ละ turn แต่ละ turn ไปนะครับ เพิ่ม stack นะ stack โจมตีนะครับ คือถ้าใช้ทีมนั้นคือมันก็จะเพิ่มให้เรื่อยๆเลยนะครับ แต่ว่าทีมนี้อ่ะมันไม่ตรงนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้ R S R แล้วก็ S S R นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้ก็คือ ตีตีไปเลยนะครับ ยื้อๆไปแล้วก็ตีปายัดเหมือนเดิมนะครับ ทีมนี้นะ เออ แล้วก็ถ้าใครนะครับ แบบว่า ไม่รู้นะครับว่าชั้นก่อนๆตียังไงนะครับ ในช่องผมก็ทำไว้ให้แล้วนะครับ เพื่อนๆไปสามารถไปหาดูได้นะ ชั้นก่อนๆนะครับ ตีไปเลยนะครับ ตีสร้างโล่ไว้นะครับ บอสชั้นนี้จะเป็นบอสทามิเอลฟ้านะครับ มีลดเกรด ulti นะครับ ถ้าเจาะโล่ยิงไม่เข้าก็น่าจะไม่โดนลดเกรด ulti นะครับ แต่ถ้าโดนเจาะเข้านี่นะน่าจะโดนลดเกรด ulti นะครับ ก็ระวังกันด้วยนะครับ ถ้าใครใช้ทีมเหมือนผมนะ ตีมา เออ แล้วก็ตัวประสานของคิงนะครับ ก็ใช้เป็นทามิเอลแดงนะ เอามาเด้งเลือดนะครับ ดูดินะครับ มีลดเกรด ulti นะ ส่วนหน้าก็เราก็จะโดน ulti แล้วนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็เล็งเกรด ulti ฟ้าไปนะครับ แล้วก็ตี อันนี้ไปแล้วกันนะครับ สร้างโล่ไปนะครับ โอ้แต่ว่าน่าจะโดน น่าจะโดนอันติอะลืมนะครับ โดนอันติแป๊บนะ โล่น่าจะหายนะครับ ปืนมา ปาอย่าโดนรถเกตอันตินะ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ เวลามันตีมันจะเล็งพวกเลือดตัวน้อยๆของเรานะครับ เลือดน้อยที่สุดในทีมของเรานะ อันนี้คือทีมผมเลือดไม่เยอะนะ เลือดน้อยที่สุดในทีมแล้วนะครับ นี่นะ ทีนี้ผมก็จะใช้อันติป่านะครับ อันติป่าไปเลยนะ โอ้แต่ว่าการ์ดเนี่ยมันไม่ค่อยสวยนะครับ นี่นะอันติยัดไปเลยครับ บึ้มไป นี่ครับ ลูกน้องตายหมดแล้วนะ เหลือแต่บอสนะครับ ดูดิมันโดนสะท้อนนะครับ โอ้โห การ์ดป่าไม่ขึ้นเลย การ์ดป่าไม่ขึ้นเลยนะครับ นี่ โลป้องกันอีกแล้วนะครับ ลด damage นะ จิ้มไปดิ โอ้โห นิดเดียว จบนะครับ นึกว่าไม่ตายนะ เมื่อกี้ก็ตายนะครับ ก็นี่นะครับ วิธีการผ่านนะ ชั้นที่ สิบเก้า ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด นะครับ มันก็ไม่ได้ยากนะ แต่ว่าถ้าใครอยากใช้ทีมเหมือนผมมาต้องมีอันติเยอะๆหน่อยนะ แล้วก็ของก็ต้องเยอะหน่อยนะครับ ในการตีนะ อืม ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ คอมเมนต์ถามได้นะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมได้มากเลยนะครับ เอาละ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ไปละ